สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ มื้อนี้ผมก็มาที่บ้านพ่อจำครับ
เห็นกับตา
มื้อนี้พ่อจำเพิ่นสิพาไปไสครับ
มีของเพิ่นครับ
ท่านผู้ชมติดตามผมไปนะครับ คือ เพิ่นจะพาไปที่คำชะโนดครับ ก็มีดารา
ตัวลำไม้ไผ่
นักแสดงมาเยอะแยะครับ ก็จะหาตัวเด็ดตัวดีมาฝากพี่น้องนะครับ ก็เดินทางแล้วครับ ตอนนี้ครับ ฟังคำบอกคำจาครับ
มื้อนี้ว่าสิพาไปไสก่อนพ่อมื้อนี้ว่าสิพาไปไสก่อน
มื้อนี้คือว่าสิไปคำชะโนด เพราะว่าเอาปู่เอาย่ามาแล้ว บาดนี้ก็ บวงสรวงอยู่นี่แล้วบาดนี้ก็เลย สิไปเอาขันไปขอขมาเลา ไปขอขมาแบบว่าอยู่เป็นทางการมาอยู่นี่คือเพิ่นค่อยสิให้โชคให้ลาภจังซี่นะความหมาย คือไปเชิญเพิ่นมา เกี่ยวขันคู่ขันค่ายเข้าไปในคำชะโนดแล้วก็สิขอเอาเข้ากลับมาอีก
ครับ
แต่ว่าขันเพิ่นแต่งไว้แล้วแต่งไว้อยู่ถ่าอยู่คำชะโนดเดี๋ยวนี้
ครับ
บาดนี้ทีมงานที่สิไปมื้อนี้ก็มีน้องใหม่เมืองจุมแพ แล้วมีก็ปล่อยฝ่ายมาไล่พันธุ์แล้วก็มี อิหยังก็เตดีๆมาล่ำอิหยัง
โอ้ไหมไทย
ไหมไทย
ไหมไทยก็สิไปนำแล้วก็ยาปทุมมาทีมงานตรงนี้แหละ
โอ้
ครับ
กับพ่อจำ
ครับ
ก็สิไปล่ำ
แต่ดังๆเนาะครับเนาะ
ก็สิไปล่ำอยู่หม่องกกอันโกกกให้ทั้งอันทั้งในพุ่นล่ะ
ด้านในถึงกกให้ลมบ่พ่อ
บ่ว่ากกยืนๆหม่องคนไปหลายๆนี่
ขอคำชะโนดเลยครับ
ในเข้าไปใน
อืม
เข้าไปในพุ่น
ไปล่ำถวายเพิ่น
ไปล่ำถวายน้อง
เป็นล่ำบวงสรวงบ่เขาเจ้าเอิ้นคือว่าจัง
ล่ำบวงสรวงกันมาได้ไปล่ำบวงสรวง แต่ว่าคู่ค่ายเพิ่นแต่งไว้เบิดแล้วเพิ่นแต่งไว้ถ่ายอยู่พุ่นแล้ว
โอ้ ครับ
คือมีอันมีพ่อจำแล้วก็มีของอัน น้องใหม่แล้วก็มีของยาปทุมมาที่คู่ค่ายที่สิไปมื้อนี้
โอ้
คือ
ให้ว่าเป็นงานใหญ่บ่ธรรมดาคือกัน
ก็ไปขอขมาเพิ่นให้เพิ่นให้โชคให้ลาภ คือมื้อวานนี่ก็ คุณแม่ทั้งบ้านตะแบง เพิ่นก็มานี่ล่ะ
ครับ
มาว่าปู่ย่าฮ้อนก็จังว่าได้มุ่งให้ เพิ่นเอาเงินมาให้มุ่งนี่เนี่ย
โอ้เงินเพิ่นเอามาให้มุ่งบ่พ่อ
ดอกไม้เพิ่นว่าเอิ้นดอกไม้ว่าซั่น
อย่าเอิ้นเงินแม่นบ่ต่อไปนี่บ่
บ่ให้เอิ้นเงินคันเอิ้นเงินมันมื้อวานนี่พ่อจำ โทรไปหาเราอยู่เมืองนอกเราเบิกมือเลยเว้านำบ่ได้แล้วว่า
อืม
เพราะว่าถือกหลาย เต็มกระเป๋าเต็มอิหยังบ่ทุกสิ่งทุกอย่าง
เพิ่นอยู่เมืองนอก
ดอกไม้นะดอกไม้ เพิ่นก็สิส่งมาให้พ่อให้แม่เพิ่น
เข้าถึงแน่เนาะ
ที่ล่ะก็เลยสิไปขอขมาเพิ่นมื้อนี้
ก็มี อย่าพลาดนะครับพ่อพี่น้อง FC ครับมื้อนี้มี ดาราไปพร้อมมื้อนี้นักร้องนักร้อง
มีน้องใหม่ มีปล่อยฝ่ายมาแล้วพันปล่อยฝ่ายยังเขาเอิ้นยังก่อน
มาไล่พรครับ ครับ
แล้วบ่ใครรู้จัก
ได้ครับคือครับ
บ่ใครรู้จักเขา
ปล่อยไฟมาได้พร
แล้ว
เจ้าปานใดเนาะ
บ่กู้จาก
ก็มีไหมไทย
มีไหมไทยไปนำ
ไหมไทย
ไหมไทยหัวใจศิลป์
ไปลำอยู่พุ่นล่ะลำอยู่
ไหมไทยใจ
ครับ
สนวดพุ่นล่ะ
ตะวัน
โอ้ยมื้อนี้ละมื้อ
ไทย
โอ้ม่วนคักมื้อนี้ครับม่วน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 
ที่จังหลายพ่อพี่น้องเอ้ยอย่าพลาดนะครับ
แล้วก็
พี่น้อง
นางเอก
ติดตามด้วยครับเด้อ
ไปพุ่นล่ะเพราะว่า
ครับ
น้องไม้เมืองชุมแพ
เขาไปนี่พ่อจำกับย่าปทุมมานี่ เขารู้จักเบิดนี่หั่นน่ะ
ที่โอ้
อืม
พวกกัน
ครับครับครับ
พวกอยู่ในคำชะโนดพวกกันซุ่มเป็นนายหรือว่าเป็นอิหยังกว่าเขาเอิ้นเป็นจำเป็นหยังนั่น
ครับผม
ครับ
ครับ
เขาเจ้าไปสุดก่อนเนี่ยเขาเจ้าหลีกทางให้
หูจักกันหมด
รู้จักกันเบิดแบบว่าย่า
อืม
<laughs> ครับ
มาแล้วย่ามาแล้วหลีกทางให้เลย
ครับโอ
อืม้
เขาให้เกียรติกันเนาะครับเนาะ
ให้เกียรติ
ครับครับครับ
เพราะว่าเราไป <coughs> เปิดงานอยู่พุ่นดูได้ย่าน่ะ
ครับ
เปิดงานอยู่พุ่นดู
โอ้ครับครับครับ
เบิ่งเราเว้ามื้อนั้นก็โอ้เราก็เว้าคล่องอยู่มื้อนั้นก็ได้เนาะ บัดนี้สิมา อันตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้อีพ่อฝันอีหยังบ่บัดนี้ลองเว้าสู่ลูกสู่เต้าฟัง
มันก็ฝันดีอยู่ดอก ฝันดีๆอยู่แต่ว่ามันก็เฮาก็บ่ทันได้แบบว่าฟันธงหยังดอก
อืม
ก็รอเพิ่น เพราะว่ามีหลายหน่วยงานอยู่ที่มาสมทบกันซุม อาจารย์ใหญ่ๆดังๆในประเทศไทยเฮานี่ล่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นคือ พวกภูมิมันไปซุ่มกันจังซี่นะ
โอ้ครับครับ
ครับ
ภูมิมันสิไปซุ่มกันพวกปู่ตาปู่ปะขาวปู่ฤาษีปู่ผาแดงโอ้ปู่อิหยังก็ พุ่นน่ะทั้งพุ่นล่ะซุ่มใหญ่ๆเพิ่นสิไปซุ่มกันฮอดใกล้มื้อเลขสิออก
ครับผม
ครับ
เพราะว่า เพิ่นสิรู้จักจังซี่นะว่ามันสิออกจังไดจังซี่ล่ะ
ครับผมความหมายก็ว่าง่ายๆถามมติ
ครับ
ถามมติ
ไอ้
โอเค
ถามมติภูมิหลายๆทางมา
ครับ
ร่วมกันซะก่อนว่าสิปล่อยตัวใดจังซี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่าเพิ่นรู้จังซี่นะ
ครับ
ซุ่มภูมิเพิ่น
ก็เลยรอเพิ่นจักหน่อยก่อนเนาะเพิ่นสิว่าจัง
แม่นครับแม่น
แต่ว่าปู่กับย่านี่ไปอยู่เขาอยู่เมืองนอกพุ่นล่ะเป็นรูปร่างไปโอ้ยผู้งามหลาย
ได
ไปหาผู้ที่ได้ดอกไม้หลายๆนี่
ไป เดอกไม้หลายไปบอกเขาอย่างเดียวคนก็ถือของเราหลาย
อืม โอ
อื้ มครับครับครับ
คือว่าเราบ่เอาดอกไม้คือสิเอามาให้แม่เบิด
ครับ
เราบ่เอาเพราะว่าเราอยู่พุ่นก็บ่อึดเงินหรือคำอยู่แล้วบ่อึดดอกไม้จังซี่นะ
อืม ครับ
เราเบิดดอกไม้คือว่าเนาะ
อยู่ต่างประเทศ บ่อึดดอกไม้
ดอกไม้เราหลาย
คือว่าเราว่า
โชคมัน
มีแต่เฮ็ดแต่สร้างเราว่าแม่นได้มามีสร้างเบิดจักสิเอามาหยังดอกไม้เอามาบูชาบูชมเราเว้าไปจังซั่น
ครับ อืม
พอจำเว้าเรื่องเงินวันเราเซาเว้าเลย
อืม
คือบ่รู้จักว่าซั่น
ครับผม
เอาบัดนี้สิได้ออกเดินทางนี่บัดนี้
ครับครับออกเดินทางครับขอบคุณพ่อจำหลายๆครับ
ครับผม ครับ
คุณพ่อจอมเพิ่นก็สิ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ไปคำชะโนดครับนำนิบ
ครับไปคำชะโนด
ครับ
นำทีม
หมู่นั้นก็สิท่าอยู่พุ่นล่ะนัด
คือว่าได้ยินว่าแม่ไก่ฝันอยู่เนี่ยให้เราฝันต่อคลิปอีกแล้วก่อน
นี่แหละครับก็คือ
เราไปนำกันล่ะมื้อ
พอ ศรีสุโธนะครับครับ แม่ปทุมมาเด้อครับแล้วก็มีพญานาคนะครับอยู่บ้านพ่อจ้ำนี่ครับ ซึ่งเพิ่นก็เอามาสถิตไว้นี่แหละครับ ซึ่งในโอกาสต่อไปก็คงจะมีตัวเด็ดตัวดีแล้วครับ เดี๋ยวให้ ทางอัน สิ่งลึกลับให้เพิ่นประชุมกันก่อนนะครับ ว่า เลขสิเป็นตัวไหนครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็มีตัวเด็ดตัวดีอยู่แล้วล่ะครับ ซึ่งแต่ว่าเพิ่นก็บ่เปิดเผยนะครับ เพราะว่าก็ต้องรอก่อนครับ รอก่อนนะครับ รอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลยครับ มันต้องประกอบกันเด้ครับ ก็จังสิหาตัวเลขมาได้ครับ จะปล่อยง่าย ๆ ไม่ได้นะครับ ก็วินิจวิเคราะห์ให้ดี นะครับ ด้วยภูมิทุกภูมินะครับ เอามาร่วมกันเป็นภูมิเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ งวดเมื่อกี้เพิ่นก็พลาดไป ก็ไม่เป็นไรครับ งวดนี้เอาใหม่นะครับ มีพลาด ก็ต้อง มีถึกนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยพลาดมาจากงวดเลย เมื่อกี้ก็ ไม่เป็นไรเนาะครับเนาะ สู้ต่อเนาะ ครับถ้าใครชอบ ในเลขของเพิ่นนะครับ ก็ติดตามเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ไม่มีหลายตัวเท่าไรหรอกครับ บางที่ก็ถูกตรงๆครับ ซึ่ง ก็ ต้องดูกันไปครับ เพราะเพิ่นมีแต่สร้างแต่แปลงนี่ครับผู้นี้นะ ได้เงินมา FC โอนเงินมาให้เพิ่นก็สร้างแปลงกำแพงวัดนี่ครับนี่ บ้านใกล้วัดครับจำเป็นต้องแปลงครับเบิ่งดู บ้านเพิ่นใกล้วัดนี่ครับนี่ เพิ่นมีภูมิที่ดีครับ เพิ่นจึงบอกหวยบอกเลขคนถือครับ อยู่ในละแวกบ้านเพิ่นมีแต่ภูมิครับ มีแต่ภูมิตั้งศาล หลายๆศาลนะครับ เพื่อเอามาประกอบกันนะครับ ประกอบเป็นตัวเลข บางที่ก็ฝันบ้างประกอบกันครับ ประกอบกันนะครับ นี่แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเดินทางไปที่คำชะโนดนะครับ ติดตามผมนะครับ ติดตามไหมไทย ไหมไทยใจตะวันครับ แล้วก็ มีหลายๆคณะครับ มีแต่คนดังๆทั้งนั้นครับ ที่มามื้อนี้ นะครับ มามื้อนี้มีแต่ดังๆเลยครับ ปอยฝ้ายแบบนี้ครับ ดังนะครับ ปอยฝ้ายไหมไทยอย่างนี้ครับ น้องไม้เมืองชุมแพครับ มื้อนี้ก็สิร่วมดาราทั้งหมดเลยครับ อยู่ที่คำชะโนดนะครับ ติดตามผมไปนะครับ ติดตามผมไป เดี๋ยวผมก็จะเดินทางแล้วอีกสักหน่อยนะครับ ก็คงจะถึงคำชะโนดในไม่ช้านี้แหละครับ ก็ติดตามนะครับ บางที่อาจจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชม ได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทางบ้านบ่ต้องมาหรอกครับคำชะโนดอ่ะ ไกลครับไกลไกลไกลเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตามผมไปนะครับ ที่คำชะโนดตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะถึงก็ประมาณอีกจัก 30 นาทีแหละครับ ก็จะถึงคำชะโนดนะครับ เพราะว่า อยู่บ้านผมอำเภอพิบูลรักษ์ ก็ไม่ไกลจากคำชะโนดเท่าไหร่นะครับ ก็ระยะทางก็40-50 กิโลครับ ซึ่งบนเหนือบากว่าแรงครับ เป็นทิ้งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คำชะโนดมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นบ่อน้ำที่ น้ำไม่แห้งนะครับ มีต้นคำชะโนดขึ้นเต็มเลยครับ บ่อน้ำไม่แห้ง ต้นคำชะโนดขึ้นเต็ม ซึ่ง ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ซึ่งก็เวลา จะไปประกอบพิธีต่างๆ จะเอาบ่อน้ำเอาน้ำจากหมองนี้แหละครับ ไป ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวังในหยังก็สร้างเด้อครับ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อถือ ของคนไทยนะครับ ก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ จะเดินทางแล้วครับ ตอนนี้ก็พากไปก่อนเนาะ อีกจักหน่อยตามผมไปด้วยครับ ตามผมไปที่คำชะโนดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ